สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เยาวราชสโมส
เยาวราชสโมสรครับ
สโมสร
ร
ผม
ครับถ้าผม
ค่ะ
เอ่ยถึงชื่อปิยนุชปันประดับและนพพงศ์
ครับ โกมราชุน
กมลชุน
ราชุนอืม
ครับคุณตู่รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักไหม
พระเอกนางเอก
เคยร่วมกันแสดง
ก็ยังมีโอกาสนะครับ ไปไปร่วมเล่นละครของอาตู่ด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผมว่าท่านผู้ชมจะรู้ชื่อนะทั้ง
ครับ
ค่ะ
สองท่านนี้เพราะว่าเขาเป็นดาราดัง
บุคคลที่มีชื่อเสียง
และก็คุณ
ครับ
ค่ะ
นพพลก็เป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงมาก
ครับผมเจ้าของบริษัทปรับจินจงอาจารย์
ค่ะ อา
ใช่แต่ถ้าบอกถึงพูดถึงเอ่ยถึง
อืม
เรื่องป่วยเรื่องโรคของคุณปิยนุช
อ๋อ
อ๋อก็ทราบบ้างนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้ทราบพอทราบบ้าง
ทราบพอทราบ
แม้แต่
พอทราบ
บ้าง
ผมแค่รู้คร่าวๆ
บ้าง ครับรู้ว่าป่วยแต่เราไม่รู้ว่าป่วยเป็นเพราะอะไรยังไงแบบ
ค่ะ อา
นี่คุณรู้ไหมเนี่ย
ไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ
ผมได้ไปมีโอกาสได้ไปอ่านหนังสือที่เล่มที่ไหนคุณปิยนุชเขาเขียนใช่
อืม ที่คุณปิยนุชเขียนเองเลยใช่ไหมคะ?
อืมครับ
เขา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 เล่าเรื่องแล้วทีนี้มีคนลำดับ
อา ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ว่าเมื่อเวรกรรม
เมื่อเวรกรรม
ไล่
ไล่
ไล่ล่า
ล่า
ล่า
ดาราหลังโอ้ย
ครับผม
อืมค่ะ
ผมอ่านแล้วรู้สึก อือหือต้องต้องต้องชื่นชมว่าคุณปิยนุชเข้มแข็งมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ต้องคิดไปถึงว่า โรคของเขาเนี่ยหมอปัจจุบันยังรักษาไม่ได้
คือ
เขาเรียกว่าเป็นโรคจนหมอแบบวินิจฉัยไม่ถูกแล้วอ่ะ
โอ้โฮ
คือหมอไม่รู้ว่าโรคมันมาจากไหน
ค่ะแล้วก็รักษาหลายวิธีมาก
ครับ
ครับ
ทั้งฝังเข็มก็เคยมาแล้ว ทุกอย่าง แต่ว่าก็ไม่หายไม่รู้
เรียกว่าใครว่า
ครับ
สาเหตุ
ที่ไหนดีก็ไป
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็โชคดีท่านได้ไป
ครับ
รักษาที่อะไรที่กาญจนบุรีที่หลวงพ่อนิพอะไรนินิ
ใช่ หลวงพ่อนิพนธ์ค่ะ
หลวงพ่อนิพนธ์
นิพนธ์ที่
ครับผม
เป็นมูลนิธิอะไรนะ
มูลนิธิ มูลนิธิไทยกรุณาค่ะ
ไทยกรุณานะฮะ
ครับผม
ใช่
ไปทานยาสมุนไพรไทย
นะครับ สมุนไพรครับผม
อืมสมุนไพรไทย
สุดท้ายแล้ว หาย
หาย
โรคหายหมดเลย
อืม
อ๋อ ค่ะ
เลยทำให้คุณปิยนุชและคุณนพพลรู้คุณ
ค่ะ
ครับ
ทราบซึ่งนะฮะ
ครับ
นะ
อืม
รู้ถึงบุญคุณนะฮะที่ที่ที่หลวงพ่อให้ที่ยาสมุนไพรให้
ครับ
ค่ะ
รู้ถึง เขาถึงรู้ว่าเออ รู้ถึงคำว่าให้
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วเขาสองท่านก็ได้ไปตั้งวงวงดนตรี
ค่ะ
อ
วงดนตรีไทืย
ม
อืม
ชื่ออะไรนะ
วงมโหระทึก
วงมโหระทึก
อ่า
นะครับผมซึ่งจะไปเล่นเฉพาะอ่าตามโรงพยาบาลต่างๆ
อืม ใช่ค่ะ
ไปเล่นเพื่อการกุศล
ครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะ แล้วดนตรีคณะ คณะนี้
ครับ
สมาชิกนี้ส่วนใหญ่เป็นอะไรพนักงานของเขา
ครับ
ที่สร้างมาจากมือของเขาโดยตรงที่
ค่ะ อืม เป็นทีมงาน
มีดาราด้วยอาจารย์
ใช่
มีดาราหลายๆคนเข้าไปช่วยคนไหนว่างก็จะไปช่วยเล่นช่วยอะไรด้วยฮะ
ๆ ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนพวกนี้ยังไม่เคยไม่เคยเรียนดนตรีมา
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กลายเป็น
เรียกว่า
นักดนตรีที่เล่นดีมากแล้วร้อง
มีมีอาจารย์สอน
ค่ะ
เพลงเนี่ย
จากทีมงานตามกองข
ครับ
กองถ่ายนะอาจารย์ที่แต่งหน้าทำผม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเล่นดนตรีได้เหมือนมืออาชีพเลย
ครับ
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 น่าสนใจมาก
มันน่าประเสริฐมาก
ๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น่าชื่นชมมากเพราะฉะนั้นเราอยากจะนำภาพที่เราได้มานะฮะ
ครับ
กับที่ที่ที่คุณณนพพลให้ผม
ค่ะ
ครับ
เราอยากจะให้ท่านผู้ชมชมว่าคณะดนตรีนี้ครับเป็นยังไง
ใช่
แต่เขาทำเพื่อสังคม
อืม
เพื่อสังคมนะครับ
จริงๆ
ค่ะ
ครับนะฮะ เดี๋ยวไปเชิญชมครับ
ไปไปชมกันครับเราต้องการเผยแพร่ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณสุภ
คุณวิชิต กุศลผล ค่ะติดต่อการติดตามรับยาได้เลยนะคะ ช่องเบอร์สี่ คุณธนิดา ธรรมนิยม ช่องเบอร์สองค่ะ รับยา